เลยประมาณห้าแสนที่เลี้ยงมาจากเมืองจากเมือง ไอเขาเรียกว่าเมืองเวียดนามนะไอ้นี่มันก็ติดปีกเลยนะนี่ติดปีกเลยนะ เมืองพระนครก็เลยกลัวกลัวการล้างแค้น กลัวการว่ามันจะกวาดต้อน กลัวมันจะเปลี่ยนทุกอย่าง เอาพวก ชาววังเนี่ยไปเป็นทาสรับใช้มัน ก็เลยสั่งให้ชัยวรมันที่เจ็ดซึ่งเป็นเจ้าพญาโนเน ขึ้นไปกลุ่มกองทัพ ยกทหารไปสี่ห้าแสนคนคำว่ายกทหารคือว่าให้ใช่ทหารในในเมืองพระนครได้เลยประมาณห้าแสนคน หรือว่าจะเกณฑ์ทัพขนาดไหนก็ได้ ทีนี้ชัยวรมันที่เจ็ดนี้ท่านไปเห็นแล้วท่านก็ไปดูแล้วท่านก็บอกว่า พวกป้าป้านี่ไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวหลานจะ เดี๋ยวหลานจะยกทัพไปเอง จะไม่ยอมเสียเลือดเนื้อแม้แต่สักนิดเดียว ทีนี้พวกไอ้ไอ้พวกพี่น้องเนี่ยซึ่งไอ้เขาอาวุโสกว่าเนี่ย ก็เลยบอกว่าเอออย่ามาคุยเลย ขนาดอาของแกเนี่ยก็ยังไปแพ้เขาแล้วยกทหารไปตั้งสี่หมื่นกว่าคน ไอ้เมืองบันเตียชมายนี่ก็ห้าหมื่นกว่าคนยังไม่แพ้มาแล้ว อย่ามาคุยเลยยกไปให้มากที่สุดเลย คือเอาทหารไปเดินเหยียบเมืองเนี่ยมันยังดีกว่าที่จะไปนั่งรบกันนอนรบกันเนี่ย ก็เลยบอกว่าพวกพวกอา พวกป้าเนี่ยไม่ต้องกังวลหรอกเดี๋ยวหลานจัดการเองหลานมีวิธีการ พอหลานมีวิธีการแค่นั้นแหละท่านก็หาฤกษ์หายามของมันคือท่านก็นั่งคิดปรึกษากันนะปรึกษากับไอ้บริวารของท่าน ในขณะที่ท่านปรึกษาบริวารของท่านอย่างนี้นี่ พอแต่ได้ฤกษ์แล้วท่านขอทหารไปสามพันกว่าคน เอามาไปสักกี่ตัวนี่แหละแล้วก็เกวียนบรรทุกดาบไปด้วยบรรทุกเสบียงไปด้วยบรรทุกน้ำไปด้วย คือบรรทุกน้ำบรรทุกเสบียงให้ช้างให้ม้ากินเวลามันเดินแล้วมันไม่มี เขาเรียกเวลามันเดินไปปั๊บนี่มันก็จะขาดแคลน เอาข้าวสงข้าวสารไปหุง
อาจารย์ต้องฉันเพลหรือเปล่าผมมาเจ็ด
เวลาเดียว พอแต่ไปพอแต่คิดอย่างนั้นขึ้นมาปั๊บก็ปรากฏขึ้นว่ามันมีไอ้เจ้ามันมีไอ้ทหารคนหนึ่งมันเป็นลูกน้องของชัยวรมันที่หก เขาก็เลยบอกว่าท่านเจ้าพญา ตอนที่ชัยวรมันที่หกท่านมีชีวิตอยู่เนี่ย ท่านไม่ได้อย่างนี้นะ คนที่จะเป็นเจ้าคนในคนเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยมันมีอะไรพิเศษอยู่อยู่อยู่กว่าคนธรรมดาอีกนะ เอาเป็นยังไงเรา ร้อนๆอย่างนี้นะท่านสามารถเรียกฝนได้นะ ถ้าว่าเจ้าพญาเนี่ย ทำได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีนะ ชัยวรมันที่เจ็ดนี่พอท่านได้อยู่แค่นั้นแล้วท่านก็เลยเดินออกจากกองทัพน้อยๆนะไป ท่านก็เลยเอามือเนี่ยไปชี้ข้างบน ท่านเอามือไปชี้แล้วก็ทำปากปิ๊บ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 อย่างเงี้ย อยู่ๆ ไอ้เมฆไม่รู้มันลอยตัวมาจากไหนมันก่อตัวหนาปุ๊บขึ้นมาแล้วพอฝนมันก็ลงเนี่ย พอฝนมันลงขึ้นมาปั๊บมันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ช้างม้า แล้วก็พวกเดินทัพเนี่ย มันเกิดความชุ่มชื่น แล้วก็มันผ่อนปลนความเมื่อยล้าความเหนื่อยความความเหนื่อยหลายๆอย่าง แต่ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ย ก็ปรากฏขึ้นมาว่าเออ ทหารที่จะไปรบเนี่ยหนึ่งมันแพ้เพราะว่ามันคนมันเดินทางไกลแล้วมันเหนื่อย คือตื่นเช้าขึ้นมาก็จะมีหน้าที่ค้นแต่เขาเรียกว่าค้นแต่กองทัพ พอมันไปมันไปถึงสนามรบจริงๆมันตายก่อนมันไม่มันมันมันไม่ไม่ มันไม่เหมือนใกล้พวกตั้งรับ มันพักผ่อนนอนสบายถึงเวลาก็คอยแต่ ออกรบ ไอ้พวกที่เดินทางไปรบนี่ยังไงก็แพ้ มันเหนื่อยล้าแดดเผาอะไรหลายๆอย่าง อันนี้คืออันนี้คือในสมัยก่อน แต่พอจากนั้นเป็นต้นมาเดินทางไปถึงอีกสักระยะหนึ่ง แล้วก็ถนนหนทางมันจะได้ไม่แฉะเกินไป พอแต่ทหารพูดอย่างนี้ปั๊บ ท่านก็เลยเดินเข้าไปในเดินเข้าไปกว้างๆท่านก็เอามือไปชี้อย่างนี้แหละ พอไปชี้ขึ้นมาฝนมันหยุดขึ้นมาทันทีนะ ฝนมันหยุดเดี๋ยวนั้นเลย พอฝนมันหยุดขึ้นมาปั๊บทหารก็เลยบอกว่าเออ อย่างนี้ละแม่คนจะเป็นนายคน คนจะมากุมชะตาชีวิตคนสี่ห้าล้านคนนี่มันต้องมีอะไรพิเศษกว่าคนกว่าคนธรรมดาเห็นแล้วแหละ จากนั้นเป็นต้นมาก็เดินทางไปนู่นเกือบจะไปถึงไอ้วัดภูแล้วแหละก็ไปตั้งทัพเอาไว้ ชัยวรมันที่เจ็ดก็แบบท่านก็อยู่แบบสบายๆแบบไม่แต่กระตือรือร้นมาก คือพูดง่ายๆก็ว่าไปเจรจาไม่ใช่ไปรบแต่ทหารมันคิดว่าต้องไปรบ ไม่ใช่ไปเจรจา ความรู้สึกของทหารกับ ชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยมันจะมีอารมณ์คนละอย่าง ในที่สุดก็ไปตั้งฐานทัพขึ้นมาเอากรมเอาเกียนนี่อ้อมขึ้นมา ทหารก็อยู่ในกลาง ท่านก็เลยท่านก็เลยเขียนหนังสือน่ะ ท่านก็เลยบอกทหารไปว่าอ้าว มาเอาจดหมายของเราเนี่ยไปส่งให้เจ้าเมืองไปทั้งห้าหัวเมือง บอกว่าขอเจรจาแต่ไม่เคารพ ไอ้พวกทหารกลุ่มนี้นี่มันก็ลังเลสงสัยว่า เจ้าเมืองเจ้าเมืองกอแกก็เจ้าเมืองมันเตียชมายนี่ทำทำแผนล่มจมหมด ก็คือมาปั๊บรบอย่างเดียวมาปั๊บรบอย่างเดียว แต่ถ้าจะให้ผมเอาจดหมายไปเจรจานี่ มันจะไหวนี่ไม่ใช่ว่ามันจะมาฆ่าผมตายนี่ เพราะว่าไปที่ไรก็มีแต่รบก็รบ ก็เท่ากับว่าส่งผมไปตายนะท่านเจ้าพญา ชัยวรมันที่เจ็ดท่านก็เลยเรียกมาบอกว่าให้เชื่อเราเถอะ ยังไงก็จะไม่เสียเลือดเนื้อแต่เราต้องชนะด้วย เขาจะต้องยอมเราด้วย ทีนี้ เขาเรียกว่า คนที่ไม่เคยรู้จักนิสัยกันแล้วก็มาบอกกันอย่างนี้ทหารไม่เคยไว้ใจหรอก มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ ทหารนี่ก็บอกว่า อย่างนั้นเนี่ย ขอให้เจ้าพญาเนี่ย ช่วยวาง ช่วยวางทัพเนี่ย ให้ผมได้ไหม ถ้าผมไปแล้วก็จะต้องเอาคนเนี่ยไปเขาเรียกว่า ไปเป็นเสบียงหนุนด้วยเวลาไปเวลาไอ้ชุลหุกอะไรขึ้นมาเนี่ยไอ้พวกทัพหลังเนี่ยมันจะได้ มันจะได้ต่อกลอนได้ หรือไม่ไอ้เจ้าเมืองเนี่ยถ้ามันเห็นทหารเนี่ยมันอยู่หลังผมมันก็จะได้ขอเจรจาถ้าลำพังไปผมคนเดียวนี่ยังไงมันก็ฆ่าผมตายแน่ ชัยวรมันที่เจ็ดท่านก็เลยท่านก็เลยบอกว่าเชื่อเราเถอะยังไงก็ไม่มี เรามาครั้งนี้เนี่ยเราต้องชนะและไม่เสียเลือดเนื้อ อันนั้นคือคือนิสัยของชัยวรมันที่เจ็ดท่านจะมีความคิดอย่างนี้ แต่มันก็เป็นเรื่องจริงนะ ก็เอาจดหมายไปให้ ไอ้ห้าหัวเมืองนี่ หมดทุกคน บอกว่าจะขอเจรจาให้เวลให้เวลาเจรจาภายในสิบห้าวัน แล้วก็ให้ยอมจำนนซะถ้าไม่งั้นถ้า ถ้า ถ้าเลยเวลาแล้วจะตัดคอทิ้งให้หมด ก็เลยเจ้าเมืองก็เลยก็เลยในหนังสือก็เลยกำชับไป เอานั่งก่อนก็ได้ พอนั่งพอ พอพูดอยู่แค่นั้นขึ้นมาปั๊บ ระยะเวลาสิบห้าวันเนี่ย มันทำให้ ห้าหัวเมืองเนี่ยเกิดอาเพศนะ เขาก็ไม่เคยคิดว่าการที่จะชนะเนี่ยมันจะต้องทำให้เจ้าเมืองทุกคนเนี่ย เกิดอาเพศให้ได้ เขาเรียกว่า บั่นทอนไอ้เขาเรียกว่าบั่นทอน จิตวิญญาณน่ะ ไอ้เมืองแรก